สวัสดีค่ะ เอทิวาเพจนะคะ วันนี้เอทิวาเพจเปิดเพจมาครบ 30 วันแล้วค่ะ แล้วก็มาลุ้นอยู่ว่า Facebook จะส่งเครื่องมือการสร้างรายได้อะไรมาบ้างนะคะ ตอนนี้มีส่งเครื่องมือมา 2 ตัวค่ะ ก็คือโฆษณาใน stream นะคะ แล้วก็โปรแกรมสมาชิกค่ะ 2 อย่าง ดีใจมากค่ะที่แบบมันผ่านรายได้จริงๆอ่ะ โฆษณาใน stream กับคลิป reel แล้วก็ดาวของเอมันผ่านเงื่อนไขทุกอย่างแล้วนะคะ แต่ว่าเพียงแต่ว่ารอให้ครบเงื่อนไข 30 วันตามนโยบายของ Facebook อะค่ะ คือต้องเปิดเพจมาหรือ Facebook มาอย่าง มีการใช้งานต่อเนื่องมาอย่างน้อย 30 วันนะคะ เขาถึงจะอนุญาตให้เราสร้างรายได้จาก คลิปสั้นคลิปยาวหรือว่าวิดีโอถ่ายทอดสดหรืออะไรต่างๆนะคะ ถึงจะผ่าน ได้นะคะ ตอนนี้ก็ได้มาแล้ว 2 ตัวแล้วก็ตั้งค่าไปนะคะ 30 วันเอได้อะไรมาบ้าง ตั้งแต่เริ่มทำเพจมานะคะ ก็คือมีเพื่อนแล้ว 70,000 กว่าคนนะคะ แล้วก็มียอดวิวสูงสุดอยู่ 400,000 กว่านะคะ แล้วก็มี 300,000 กว่า แล้วก็ 200,000 แล้วก็มีหลักหมื่น เยอะมากๆค่ะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็คอยติดตามเอมาทุกคนเลยจริงๆค่ะ แล้วก็หลายๆคนที่เข้ามาดูอาจจะยังไม่ได้กดติดตามก็ไม่เป็นไรนะคะ ยอดวิวของท่านก็คือทำให้เอมีวันนี้จริงๆแล้วก็สามารถที่จะผ่านการสร้างรายได้มาแล้วนะคะ อันนี้เอก็ต้องรออีกว่า Facebook อ่ะเขาจะส่งเครื่องมือของโฆษณาในคลิปเรียวกับดาวมาเมื่อไหร่นะคะ เมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ ตอนนี้คือแค่นี้ก็ดีใจแล้ว แต่ว่าก็ยังรอดีใจอีกหลายๆอย่างอยู่นะคะพี่มาร์ค แล้วก็มันมีอยู่อันนึงที่เอยังไม่ผ่านนะคะ ก็คือรายได้จากโฆษณาไลฟ์สดนะคะ อันนี้นาทีรับชมเอ ได้ 400,000 กว่าแล้วเขามีเงื่อนไขก็คือ 600,000 นะคะ อันนี้ก็พยายามไลฟ์สดแล้วก็ ทำก็ลงคลิปยาวคลิปสั้นปะปนกันไปอยู่นะคะ เพื่อให้ผ่านการสร้างรายได้ตรงนั้นนะคะ พยายามอยู่แต่ว่ามันต้องใช้เวลาจริงๆค่ะ 600,000 นาทีคือต้องใช้เวลา สำหรับใครที่อยากจะได้เหมือนเอนะคะ ว่าทำยังไงทำเพจแป๊บเดียวถึงผ่านการสร้างรายได้ขนาดนี้ แล้วก็มียอดผู้ติดตาม แล้วก็มียอดวิวเยอะขนาดนี้นะคะ เอมีคลิปสั้นแนะนำไปหลายคลิปเลยนะคะ ว่ามือใหม่ต้องทำยังไง แล้วก็ในช่วงที่เอไลฟ์สดเอก็จะพูดคุยถามตอบกับเพื่อนๆหลายคนที่เข้ามา เรื่องไหนที่เอรู้เอก็จะตอบให้ได้นะคะ แต่ว่าก็มีอีกหลายเรื่องที่เอก็ไม่รู้เช่นเดียวกัน เอก็กำลังศึกษาเรียนรู้อยู่นะคะ เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เอได้มาตอนนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ๆคือมันได้มา แต่ว่ามันเกิดจากการที่เราตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นแล้วก็พยายามมากๆค่ะว่าเราจะทำตรงนี้ให้ได้ทำตรงนี้ให้ผ่านไม่ใช่ว่าทำเล่นๆว่าไม่เป็นไรได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ตอนไหนก็ตอนนั้นแหละทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยไม่ใช่แต่ว่าถ้า ถ้าจะทำแบบนั้นอ่ะก็ได้แต่มันจะช้าไงคะแต่ว่าเอแบบอยากลองดูซิว่าถ้าเราตั้งใจจริงๆอ่ะมันจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอก็ เริ่มจากการที่ว่าศึกษาเรียนรู้จากคลิป ที่เขาลงมาคลิปแนะนำต่างๆค่ะเอก็ดูเยอะมากดูแล้วก็เก็บเป็นสะสมเป็นความรู้แล้วก็ดูคลิปเยอะๆก็ทำให้เรารู้ว่าการทำคลิปแบบนี้คนดูเยอะนะทำคลิปแบบนี้คนชอบนะทำคลิปแบบนี้คนไม่ชอบนะนั่นคือประสบการณ์ของเราเองค่ะเป็นการสะสมความรู้ให้เราเองการที่เราดูคนอื่นมาเยอะๆนะคะแล้วก็ได้เป็นเรื่องที่เรามาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเราเองในการทำคลิปลงมาทีนี้พอเอได้ตรงนั้นมาปุ๊บพอเรามาทำคลิปลงอะค่ะก็กลายเป็นว่าคลิปที่เราลงอะมันโดนใจคน แล้วคนก็ชอบในสิ่งที่เราทำอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยดูแล้วก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราแล้วก็มีการแชร์ต่อออกไปเยอะมากก็เลยทำให้สิ่งที่ได้ตามมาก็คือยอดผู้ติดตาม พอคนอื่นเขามาเห็นปุ๊บเขาก็เอ้ยชอบจังเลยแล้วเขาก็กดติดตามให้เราหรือบางคนอาจจะกำลังหาเพื่อนก็เลยกดติดตามเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเอก็ทำแบบนั้นทำเหมือนพวกท่านทุกคน เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ก็คือทำเหมือนกันทุกอย่างก็คือเริ่มจากการหาเพื่อนก่อน ระหว่างที่เราหาเพื่อนคอมเมนต์เพื่อนอะไรเงี้ยเราก็ลงคลิปของเราไปด้วยพัฒนาตัวเราเองไปด้วยลงคลิปอย่างสม่ำเสมอลงเรื่อยๆมีคนดูหรือไม่มีคนดูเราลงไปก่อน แต่ถ้าเราลงไปแล้ว แล้วไม่มีคนดูหรือว่ายอดดูน้อยยอดคอมเมนต์น้อยอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราแบบเอามาปรับปรุงตัวเองอะค่ะว่าอ๋อทำคลิปแบบนี้คนไม่ชอบนี่นาทำคลิปแบบนี้มันดูยากแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอัดคลิปลงไปอะค่ะ ก่อนที่เราจะอัปโหลดให้คนอื่นดูเราก็ต้องดูเองก่อน ว่าทำแบบนี้ภาพมันมืดเกินไปไหมมันสว่างเกินไปไหมมันเคลื่อนไหวเร็วเกินไปไหมมันดูแล้วมันเวียนหัวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูแล้วงงไหมในสิ่งที่เราพูดไปแล้วแบบเข้าใจง่ายไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอจะดูก่อนถ้าเกิดว่าดูแล้วเราไม่โอเคเราติดขัดตรงไหนอัดคลิปใหม่ค่ะทำใหม่กว่าจะได้แต่ละคลิปนะคะไม่ใช่ว่าถ่ายครั้งเดียวแล้วเอลงเลยนะคะบางคลิปอะสั้นๆพูดไม่กี่คำ10วิ20วิ อัดตั้งเป็น 5-6 รอบกว่าจะได้มาอัปโหลดลงนะคะแต่ว่าบางคลิปอะมันก็ไม่ได้ปังทุกคลิปค่ะคนไม่ได้ชอบคลิปของเราทุกคลิปแต่ว่าก่อนที่เราจะอัปโหลดให้คนอื่นดูเราก็ต้องดูก่อน ขนาดคลิปทำอาหารหรือว่าคลิปอะไรกินโชว์อะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย เราก็พอถ่ายเสร็จเราก็ต้องมาดูตัวเราเองก่อนถ้าเราโอเคเราก็ค่อยลงแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเรายังไม่โอเคอ่ะขนาดเราเองเรายิ่งเข้าข้างตัวเราเองอยู่แล้วใช่ไหมคะถ้าเราไม่โอเคคนอื่นเขาก็จะไม่โอเคค่ะอยากให้มือใหม่ทุกคนนะคะมีกำลังใจแล้วก็ ถ้าใครที่ไม่มีเวลานะคะ ก็หาเวลาว่างทำแล้วก็อัปโหลดเรื่อยๆแต่ช่วงที่เรามีเวลาในการอัดคลิปอะค่ะ ให้เราตั้งใจอย่าแบบถ่ายเล่นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งใจแค่แบบช่วงเวลาไม่ถึง 2-3 นาทีหรอกค่ะที่เราตั้งใจทำแล้วผลที่ได้มาก็คือมันคุ้มค่ะ คุ้มค่าเหนื่อย คุ้มค่ากับการที่เราพยายามคิดคอนเทนต์พยายามแบบทำยังไงก็ได้ให้เพื่อนมาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำแล้วก็ต้องไปให้สุดนะคะ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาชีพประจำที่เราทำอยู่ หรือว่าอาชีพเสริมที่หลาย ๆ คนมี แล้วก็อาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำคลิปเรียวที่ทุกท่านกำลังทำอยู่และเอก็กำลังทำอยู่ เราทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเต็มที่ทุกอย่างอะค่ะ เราก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ สู้ๆนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ค่ะ